ถ้าต้องเลือกระหว่าง Toyo AT3 กับ Toyo ST3 เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนครับ ระหว่างสายลุยเต็มตัวกับสายสปอร์ตเต็มขั้น คลิปนี้มีคำตอบครับ แน่นอนครับยางทั้ง 2 รุ่นต้องบอกเลยว่าดีทั้งคู่นะครับ แต่ดีคนละอย่างดียังไง เรามาฟังกันครับ เริ่มจากยาง ST3 กันเลยนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางที่มีสมรรถนะสูงครับ การเกาะถนนการรีดน้ำดีมากๆ และที่สำคัญเสียงไม่ดังเลยครับ เน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลักครับ ส่วนดอก Toyo AT3 นะครับเป็นดอก AT ฉะนั้นจะสามารถใช้ได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังตามต่างจังหวัดครับ เพื่อนๆเน้นสมรรถนะการขับขี่ที่สูงนะครับ เน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ขอเชียร์ Toyo ST3 ครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดอกออฟโรดนะครับแต่เสียงไม่ดังผมก็เชียร์ Toyo AT3 นะ อันที่ผมนำมารีวิวนะครับขนาด 265 50 20 ทั้งคู่นะครับดัชนีความเร็วนะฮะเกรด V นะครับ ST3 รองรับที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Toyo AT3 นะครับดัชนีความเร็วเกรด H นะครับรองรับความเร็วสูงสุดที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับจะเลือกยางตัวไหนดีระหว่าง AT3 และก็ ST3 นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะที่จะเปลี่ยนยางคิดถึง Race Spec นะครับ